มาอีกแล้วครับคันที่2ของอู่จำม้ะฮ้อนครับ สวัสดีครับคลิปนี้พามาดู DC 120X ครับ อันนี้รถป้ายแดงอีกใช่ไหมเนี่ย
รถป้ายแดงพี่
รถป้ายแดงคันที่2แล้วครับที่เข้ามาในอู่จำม้ะฮ้อนครับ
รอมากพี่120
วันนี้ตู้แอร์เนาะ
ตู้เอรอมาก
อู้ ไอคันที่มารอบที่แล้วไม่ใช่ตู้แอร์ครับ
ตู้ธรรมดา
อันนี้ตู้แอร์โอ้โห
ใหญ่มาก มีกล้องหลังด้วย
ดูมันทรงใหญ่ใหญ่กว่าคันที่ไม่มีตู้แอร์นะ
ตู้ใหญ่กว่า นุ่มเต็มกว่า อ๋อถ้า
อันนี้คือถอดปากออกเรียบร้อยแล้ว
ตู้ธรรมดามันจะไม่มีตรงนี้ มันถึงแค่นี้
อ๋อเออใช่เนาะ
ตู้เอ็มยาวไปสุดนู่น
มันจะมีแค่ตรงนี้เนาะอันนี้มันเพิ่มขึ้นอีก
นั่นแหละ ไปรับกับตัวนู้นพอดี
แล้วหมอกไอกรองอะกรองอากาศอะ
ห้องการอยู่
ที่เดิมใช่ไหม
ใช่ที่เดิม ใหญ่มากเลย
โอ้อันนี้ตู้แอร์ครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็น FC ที่อยู่นะเห็นดูนะ
ใช่ไหมอยู่ที่ไหนบ้านไผ่
บ้านไผ่
บ้านไผ่ขอนแก่นครับ นี่
แล้วดูคลิปพี่อยู่งั้น
โอ้ คันที่2มีแต่รถใหม่เลยครับเข้ามา ใส่ชุดแต่ง ชุดแต่งก็ไม่ได้ มีอะไรมากหรอกก็สเต็ปเดิมครับ เกลียวดันสเต็ปเดิมเลย โอ้ ตัวนี้โค้งแล้วตัวเนี้ย ปากก็3 เมตร 3 เมตรเป๊ะเลยครับ โอ้โห นี่คูโบต้าสยนต์บ้านไผ่ครับ อันนี้รถอะไรมาส่งเนี่ย
10 ล้อพี่
10 ล้อมาส่งใช่ไหม
เทเลอร์ของเจ้าของไงเนี่ย
โอ้ต้องเป็น10 ล้อเลยเนาะถึงจะคนได้
พี่แม่งได้ชาร์จแบตไปยัง
โอ้นี่ตีแบบมาละ ตูดซิ่งครับ ได้แบบละ จะเห็นช่างภูมิมาออกแบบครับมาตั้งแบบ โอ้ ก็รถจากอู่จำฮอนก็ต้องมีแบบนี้ออกทุกคันครับเนี่ย คล้ายๆเนี่ย แต่ตัวนี้จะก้มลงหน่อย ท้ายจะก้มลงหน่อยตัวนี้แหลมลงเลย น่าจะแบบใหม่ครับตัวนี้ โอ้ที่ยึดเขาจะไม่เหมือนกันนะ ที่ยึดมันมี2น็อตเนาะตัวนี้น่าจะบนล่าง เอ้ยไอตัวนี้มันไม่ใช่น็อตน็อตจะอยู่ฝั่งขวาครับ โอ้มันไม่เหมือนกันนะต่างกันมากเลยต่างกันเยอะเลยครับ ไปฝั่งนี้ก็ยึดบนล่าง ฝั่งนี้ ด้านล่าง กลาง ด้านบนสองโอ้ นี่แล้วแข็งแรง โอ้ เบิกแท็กใหม่เลยน่าจะของ105นะตัวนี้เนี่ย เกียร์ไว้ด้านหลังครับ นี่สไตล์รถถังครับ <laughs> อันนี้ก็ ใส่โซ่ คอเรียบร้อยก็จะตักปากแล้วครับ จะได้ใส่ปากแล้ว น่าจะเสร็จวันนี้แล้วมั้งคันนี้นี่
รอราวนิ้ว
โอ้รอราวนิ้วอีกวะ โอ้
พวกราวพวกตู้เบา
ช่วงล่างเขามาตรฐานมากเลย เกลียวดันก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือราวครับราวยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ทำครับ น่าจะเสร็จภายใน2 วัน ไม่นานครับช่างอูนี้ทำเร็วมากเลย ถ้าเอาจริงๆทำได้วันละคันเลยนะจริงๆเนาะ
ได้ถ้ารถป้ายแดงเนี่ย
โอ้
วันละคันเลย
อันนี้ก็ยังรับมาเรื่อยๆเนาะถ้ามีใครสนใจจะมาทำก็ เข้ามาเลยครับถ้าอยากลองของดีๆหน่อย
อาจจะมีคันที่3มาครับ
จะมีคันที่3เข้ามาอีก นับแต้มไปเลยนะ
เต็มเลยครับ
นับแต้มไปเลย อันนี้คันที่2ฮะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะเนี่ย โอ้ อย่างนี้เกี่ยวทั้งวันทั้งคืนเลยนี่
โอ้เดี๋ยวทั้งวันเลย
โอ้เบาะ โอ้เบาะเขาดูเล็กมากเลย <laughs> เอามาดูภายในครับ นี่ถ้าทำเป็น VIP เนาะ สุดจัดเลย โอ้มีติ๊กเกอร์ นี่ จำมาฮ่อนเจริญยนต์ครับนี่เบอร์โทรติดต่อได้ครับใครที่จะเอารถมาบิ้วรถมือสองเอามาบิ้วก็ได้ครับ ทำได้ทุกอย่าง โอ้แต่มันก็ สำหรับผมนะ มันสูงอะสำหรับผมนะ มันต้องเอาแบบ ผมชอบย่อๆแบบต่ำๆหน่อยอะ อันนี้สูงหน่อย สูงก็ดีนะเห็นแบบ เห็นทั่วเลยระหว่างปากครับ รถใหม่รถใหม่ นี่ครับแอร์ก็มีกี่รูเนี่ย1 2 3 4แอร์มี4รู
ตัวนี้เท่มาก
เย็นเย็นเหมือนรถกระบะไหมเนี่ย
เย็นเจี๊ยบ
เดี๋ยว
มีระบบเป่าหน้าสัมผัสไอ้คอมแอร์ร้อนด้วย
กดตรงนี้เป่าออกเลย
ใช่มันจะเป่าออกปูดนี่เลย
ฝุ่นออกมาเลย
ใช่
โอ
มีทั้งสองระบบเลยมีตัวนี้เป่านี่กับเป่านู่น
้ กดค้างไว้
เท่มากหัวเอ
ถึง4 ถึง 5 วินาทีทำความสะอาด
ใช่
โอ้
แผงพัดลมคอยร้อนเนาะ
นี่ครับ
จะเป่าออกเลย
ก็
ดีมาก
พัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ ฝุ่นนี่พุ่งออกมาเลยใช่ไหม
เป็นเบาะสปริงครับเนี่ยอย่างจ้าบเลย
โอ้
<laughs> นั่งเป็นแบบสปริงเลย
ได้เปลี่ยนไหมหรือว่าตัวนี้
ไม่ตัวนี้ของเขาเลยเดิมโรงงานเลย
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนใส่ของอูใช่ไหม
เปลี่ยนได้ ไม่ ส่วนมากหัวเอใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ไม่ติดบ่
มันจะติดข้างนี้ใช่
ต้องออกแบบใหม่แล้ว
ใช่ต้องออกแบบใหม่ อู้เย็นเจี๊ยบเอ
ติดฟิล์มดำเนาะ
นั่นเลยเจี๊ยบ
แต่ตัวนี้มันก็ มันร้อนอะเวลาตากแดดต้องติดฟิล์มดำ
สวยมาก
ใหญ่กว่าไอ้คันที่มาคันแรกอีกเพราะมันมีตู้แอร์
ใช่ ใหญ่กว่าอีก
<laughs> เพราะมันมีตู้แอร์ถึงมันใหญ่อะโอ้ ดุดันจริงๆครับ นี่ก็
ใหญ่เจี๊ยบเลยเนาะ
ใช่ดู105ไปเหมือนเล็กเลย เนี่ย105ครับผมจะให้ดูความแตกต่าง ความเล็กใหญ่ครับนี่อันนี้105นะ มาดูคันนี้ครับเต็มกล้องเลยเนี่ย <laughs> โอ้ดู105เล็กไปเลยครับ นี่ เรียงกันยาวเลย105ครับ1 2 3คันด้านหน้า70 70ก็ยิ่งเล็กไปใหญ่เลย70 <laughs> โอ้เป็นน้องเล็กไปเลยครับ
เจ้าเธอมีเกี่ยวร่างกายเลย
ได้วัดดูใบแท็กยังนี่
โอ้ยังเลย
ยังบ่
ผมวัดดู
วัดดูที่มันเท่าไหร่
โอ้มาผมจะวัดเลย
ถึง60ไหม
มีลุ้นอยู่ โอ้60 เลย
โอ้ 60เป๊ะเลย
เป๊ะเลยนี่
60เป๊ะเลย105ก็น่าจะเท่าไหร่50
50มันใช่ไหม
50ถึง55ได้105ความกว้างของใบแท็กครับโอ้ไม่ใช่ใบแท็ก <laughs> ไม่ใช่แมคโคร <laughs> ติดปากแล้วใบแท็ก <laughs> อันนี้ก็ของ105วันนี้อันใหม่นี่
นี่ของ ของลูกค้าก็พลาดเหมือนกัน
เนาะ เบิกใหม่ทั้งหมดเลย
เส้นเลย
โอ้
การสั่งเสียสองเส้นเลย
รถป้ายแดงจะขายออกไหมในทีนี้เนี่ย ทำรถมือสอง อย่างกับรถป้ายแดงเลยเนี่ย บางคันก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ
ใช่บางคันสภาพดี
บางคันมันยัง ใช้งานได้อยู่ก็ไม่ได้เปลี่ยน นี่70ครับ70ดูเล็กไปเลยนะ <laughs> มาเจอคันนี้เนี่ย70ดูเหมือน60เลย
เป็นเล็ก
<laughs> อันนี้น้ำบริจาคบ่
ใช่ครับ
โอ้ของบริจาคอ๋อ
นู่นมีข้างหน้า ยังเหลืออีกชุดหนึ่ง
อันนี้ยังรับอยู่ไหม รับ
ยังไม่แน่ใจกัน
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้
บริจาคชายแดนครับเหตุการณ์ ไม่สงบครับไม่อยากพูดหรอกเหนื่อยครับไม่อยากพูดไม่พูดดีกว่า
เราทำความดีแล้วก็
รีวิวให้ดูแค่นี้ครับรอบที่แล้วก็ รายละเอียดก็บอกไปแล้วแต่บางอย่างผมก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่เคยเจอตอนใช้งานครับ เดี๋ยวนาปีนี้แหละ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ใส่ปากเรียบร้อยครับ นี่ เหลือใส่ราว